เนี่ยเยอะนะพี่ บ้านเหนือน้ำยังเออแต่บ้านเหนือน้ำไม่เข้า
อืม
มันจะมีร้านอะไรอีกว่าเข้าวะผมจำไม่ผิดอ่ะ
เขาก็เผื่อเผื่อไว้
ร้านเก่าเจ้าประจำไส้กรอกแซ่บๆนี่
จะมีร้านอะไรวะวันนั้นผมไปเอาอยู่ ไอ้ตรงอันเนี้ย เจอร้านไอ้ขนาดร้านนี้
ไม่พ่อเลี้ยวเข้านี่แล้วก็ ไปกลับรถข้างในได้ปะล่ะ
เนี่ยเขานี่ก็ได้ บอกแล้วเรียกเขานี่ แต่งานมันชอบไปฝั่งนู้น ไปบางกะดีบ้านกลางฝั่งนู้นงานเลย
ในฝั่งบ้านจิ๊บอะนะ
ร้านนิวตุ๊กอ่ะ
โอ้ข้ามฝั่งเลยเหรอ
คนชอบสั่งตรงนู้น
จากหมู่บ้านเลยหมู่บ้าน
ข้าม
มามามาใคร
ชอบสั่ง
ข้าข้ามฝั่งไม่ได้ว่าตีไม่ได้ค่ารถถูกตี
สนใจ
เมื่อก่อนอะเจ็ดสิบกว่าบาทแปดสิบบาทเดี๋ยวนี้เหลือหกสิบห้า หกสิบบาทพี่พี่ลองคิดดูดิเป็นเจ็ดแปดโลเป็นสิบโลบางทีอ่ะ เจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ยสิบโลเจ็ดสิบ
อ้วนร้องไห้อ้วนจะทุบซ้ำเลย
นี่ถ่ายให้ดูใกล้ๆแบบ Exclusive เลย
ถ้าร้องไห้อ้วนจะทุบซ้ำเลย แลบลิ้นหนีไปเกิดเลยเถอะ
ไอชานมไปไหนไม่เห็นหน้าเลย
ไม่มาเลยน่าจะกลัวไอ้ตัวสีขาวดำนี่แหละ
เหรอ
ที่เมาเนี่ย
ไม่เจอเลยเหรอ อืม
ไม่เจอเลย บอกยายขายจะหมดแล้วน้องอยู่คนเดียวอีกเนี่ย ว่า มันก็จะโหงโหงหน่อย
โอ้กลับตั้งตีสองตีหนึ่งตีสองเลยเหรอ
จ้ะเก็บเสร็จนะ
อืม
ไม่ได้ว่านั่งขายอยู่นะเก็บร้านเสร็จ
อืมอืมอืม
ไม่พี่เชื่อกี่ไม้
เอาสักห้าไม้
ประมาณห้านาที
ขายได้เรื่อยๆขายได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ แซ่บใครแซ่บมันอ่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เขาอยู่ไหนอ่ะอยู่โรงงานเหรอ
ไม่ใช่ไม่คุ้นหน้าเลย
แค่ปิดเนี้ยไม่เห็นหน้า
อืม แต่เสื้อเสื้อโรงงานแต่ว่าผมไม่คุ้นไง
คุ้นเขาอยู่อ่ะ
เหรอ
เขาจำได้ว่าเขามาแล้วเขาใส่หมวกแก๊ปตลอดอันเนี้ย
เหรอ
แต่เขาจะเจอน้องตอนตอนมาเร็วเมื่อก่อนหกโมง
อืม
ไม่ไม่เคยเจอเวลานี้นะ
อ่ะโอเคครับ
น่าจะคนในวัด